อาจารย์วิษณุยันจับแน่ขายช่อดอกกัญชาจริงหรือไม่จริงก็ต้องตอบอย่างนี้วันนี้ผมพูดณวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าก่อนอื่นก็ต้องมาดูในประกาศก่อน สาม สารสกัดทุกส่วนของพืชกัญชากัญชงยกเว้นสารสกัดดังต่อไปนี้กอไก่สารสกัดซึ่งมีสารเตตราไฮโดรแคบินอลวงเล็บ ที เอช ซี เนี่ยไม่เกินนะร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนักพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้ฟังไอ้ข้อสามเนี่ยคือสารสกัดกัญชามันจะเป็นยาเสพติดให้โทษก็ต่อเมื่อมีสาร ที เอช ซี เกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง อันนี้น่าจะเข้าใจมากกว่าถ้าแปลให้ฟังอย่างนี้ถามว่าช่อดอกที่วางอยู่มันได้เป็นสารสกัดไหมได้สกัดไหม ดังนั้นเมื่อมันไม่ได้สกัดมันจึงไม่ใช่สารสกัดไงก็ต้องตีความโดยเคร่งครัดถ้ามันขายใบสดดอกสดณปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็น และเขาไม่ได้ห้ามขายก็ขายได้ก็แค่นั้นนี่คือหลักก่อนแต่ดีไม่ดีอีกเรื่องนึงอันนี้พูดหลักกฎหมายก่อน